สนุกจัง เล่นที่บ้าน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูจ๋อมนะคะในกิจกรรม สนุกจังเล่นเองที่บ้านอ่าและวันนี้นะคะครูจ๋อมนะคะก็มีของเล่นนะคะที่เด็กๆสามารถทำเองที่บ้านได้ง่ายๆนะคะ นั่นก็คือลูกปิงปองเด้งดึ๋งค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีเทปใส กรรไกร กระดาษสี ลูกปิงปอง เชือกนะคะ แล้วก็กาว แล้วก็สีนะคะ แล้วก็แกนกระดาษทิชชู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆ วิธีการทำนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเล่นลูกปิงปองเด้งดึ๋งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำฐานรับลูกปิงปองก่อนนะคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบแกนกระดาษทิชชู่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตกแต่งฐานนะคะ เด็กๆก็อาจจะทำตามครูจ๋อมหรือว่าเด็กๆจะออกแบบตามใจชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ วันนี้ครูจ๋อมนะคะก็จะมาทำเป็นลูกกบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้กาวนะคะ ทาไปที่แกนกระดาษทิชชู่ค่ะ หรือเด็กๆนะคะจะใช้สีเทียนหรือว่าสีน้ำนะคะ ตกแต่งที่แกนกระดาษทิชชู่เลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะนำกระดาษสีมาแบบนี้นะคะ วางลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับกระดาษขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆหมุนไปแบบนี้ค่ะ เด็กๆก็จะได้กระดาษนะคะที่ติดกับแกนกระดาษทิชชู่นะคะ ส่วนที่เหลือตรงนี้เด็กๆก็ทากาว ติดให้หมดเลยนะคะอ่าเด็กๆก็รอสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้กาวแห้งนะคะหลังจากที่กาวแห้งแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามีกระดาษนะคะเลยออกมาจากแกนกระดาษทิชชู่นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ใช้กรรไกรตัดวิธีการจับกรรไกรนะคะ ให้เด็กๆใช้นิ้วโป้งนะคะ สอดเข้าไปช่องที่เล็กนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ สอดเข้าไปที่ช่องใหญ่นะคะอ่าแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ตัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ ตัดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัดตามแกนแบบนี้นะคะ อ่า เด็กๆก็อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ นี่ เด็กๆก็จะได้กระดาษเท่ากับแกนกระดาษทิชชู่เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะครูจ๋อมก็จะมาทำ ส่วนปากของกบนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วครูจ๋อมนะคะก็จะ ค่อยๆตัดโค้งนะคะ แบบนี้ค่ะ เด็กๆก็ระวังด้วยนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบค่ะ แล้วก็ ทากาวค่ะ แล้วก็ ใช้ สอดเข้าไปด้านในนะคะของช่องแกนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็ ค่อยๆติดนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนขาของกบนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ตัดเป็นเส้นตรงนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ให้เด็กๆตัดทั้งหมดสี่เส้นนะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะได้ส่วนขาต่อไปนะคะ เราก็จะมา แต่ง เท้าให้กบนิดหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆตัดโค้งลงมาแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆตัดโค้งขึ้นแล้วก็ ตัดโค้งลงนะคะ นี่นะคะครูจ๋อมก็ได้ตัดขาของกบเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามา ทากาวแล้วก็ติดเลยนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ ก็ให้เด็กๆติดไปเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ เราก็ได้ขากบมาแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามา วาดตาให้กบกันค่ะเด็กๆ ก็วาดเป็นวงกลมเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะครูจ๋อมก็จะตกแต่งลูกปิงปองของเรานิดหนึ่งนะคะครูจ๋อมก็จะ เพิ่มลิ้นเข้าไปนะคะ ให้เด็กๆตัดเป็นเส้นตรงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัดแบบนี้ค่ะ นี่ตัดขึ้นแล้วก็ตัดลงนะคะ นี่แล้วก็ให้เด็กๆทากาวติดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็ให้เด็กๆนะคะนำเชือกมานะคะ แล้วก็วางบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดทับลงไปเลยค่ะเด็กๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ จับปลายเชือกนะคะ สอดเข้าไปที่แกนกระดาษทิชชู่ค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดเชือกนะคะ เพื่อที่จะให้ยึดกับแกนกระดาษทิชชู่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะของครูจ๋อมก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันค่ะเด็กๆ วิธีการเล่นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วางลูกปิงปองลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆจับที่แกนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็ตวัดลูกปิงปองขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะเด็กๆ อ่า เห็นไหมคะเด็กๆ อ่า ของเล่นนี้นะคะ ก็ยังช่วยฝึกสมาธิให้เด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ครูจ๋อมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ เอาไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย